ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนช่วงก่อนเที่ยงมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเมื่อเครื่องบินรบของกองทัพพม่า บินล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของไทยทางแถบอำเภอพบพระนะครับลึกเข้ามาประมาณสัก 4-5 กิโล แล้วก็บินวนอยู่4รอบเขาบินวนเพื่อที่จะไปโจมตีฝ่ายต่อต้านเหมือนกับตลบหลังอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยนะครับก็สร้างความตกอกตกใจให้กับชาวบ้านแล้วก็เด็กนักเรียน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย กองทัพอากาศจับสัญญาณได้ก็เลยใช้เครื่องบิน F16 ขึ้นบินนะฮะขึ้นบินเหมือนกับเครื่องบินเพื่อป้องปรามตรวจการ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โห เขาบินลึกมา5 กิโลนะเขาบินวนทั้ง4รอบกองทัพเอาเครื่อง F16 ขึ้นบินช้าไปหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ก็มีคำชี้แจงเรื่องนี้ จากทางพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีนะครับท่านเป็นโฆษกกองทัพอากาศ ก็ชี้แจงนะครับว่าการตอบโต้ของกองทัพอากาศก็เป็นไปอย่างรวดเร็วไม่ได้ล่าช้านะครับหลังจากได้รับรายงานและเห็นภาพปรากฏในจอเรดาร์ของสถานีเรดาร์พบว่าเครื่องบินรบของเมียนมานะที่บินใช้กำลังกับทางชนกลุ่มน้อย ยังคงบินวนในเขตของเมียนมาไม่มีทีท่าว่าจะล้ำแดนเข้ามาที่ฝั่งไทย
อืม
นะฮะ กองทัพอากาศก็ได้มีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็จากการวิเคราะห์ดูและดูจากสถานการณ์ไม่พบตอนนั้นนะ ไม่พบว่าจะมีการบินเข้ามาในลักษณะคุกคามนะครับ จนกระทั่งเราไปเห็นการใช้อาวุธของเครื่องบินรบเมียนมาและมีการบินม้วนตัวเข้ามาในเขตไทย บริเวณชายแดนอำเภอพบพระ นี่นะฮะ ก็เลยสั่งการให้นำเครื่องบิน F16 2 ลำ นะฮะ2 เครื่องจากอำเภอตาคลีนครสวรรค์ ที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว ขึ้นบินถึงพื้นที่อำเภอพบพระภายใน 10-15 นาที นี่ฮะ บินมาจากนครสวรรค์นะครับ ก็ท่านก็ชี้แจงให้ทราบว่า ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้มีลักษณะของการที่จะบินล้ำเข้ามาในไทยนะครับ
อืม
มีนักวิชาการอีกท่านหนึ่ง คุณพัฒน์เหมสุขนะครับ เขาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่า ผมไม่รู้ว่าจะไปรุมยำกองทัพอากาศไทยไปทำไม เรื่องที่เกิดขึ้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าทางการทหารมีการพูดคุยกันระหว่างกองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศเมียนมาหรือไม่ เมื่อเรดาร์ของเราตรวจจับเครื่อง MiG 29 ก็คือเครื่องบินรบของพม่านะฮะ เราตรวจจับ MiG 29 เข้ามาในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ นี่นะฮะ ซึ่ง ในโซนนั้น อยู่ทั้งในเขตแดนไทยแล้วก็เขตของเมียนมานะครับ เรื่องที่เครื่อง MiG ล้ำเข้ามาแล้วเครื่อง F16 ของเราเข้าไปสกัดเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในสภาวะของสงครามกับเมียนมา พอเรดาร์ตรวจจับว่ามีเครื่องบินขับไล่ ของเมียนมากำลังบินเข้ามานะฮะ แล้วเครื่องขับไล่ที่ใกล้สุดของเราที่สนามบินตาคลีจะไปถึงจุดนั้นได้ทันเวลา คือทางคุณพัฒน์กำลังจะบอกว่า เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม หรือว่าเราเสี่ยงที่จะเกิดสงครามกับเมียนมานะฮะฉะนั้นเนี่ย มันจึงไม่ถึงขนาดที่ว่าพอเห็นเขาเข้ามาปุ๊บเราต้องรีบขึ้นบินทันทีมันก็ไม่ใช่แบบนั้น นะฮะ
ก็ภายใน5 นาทีก็ไม่ถือว่าช้าแล้วนะ
ก็ไม่ช้านะ
ก็โถ เรื่องไม่เป็นเรื่องอะนะ
นี่นะฮะ
เขาก็เข้ามานะ มิก29ก็ถือว่า คือถ้าเกิดจะบินเข้ามาเนี่ยก็ใช้เวลาแบบโอ้โห ชั่ววินาทีก็เข้ามาแล้วนะฮะ ฉะนั้นทันทีที่เรดาร์จับได้กองทัพอากาศก็ส่งนะฮะคือถ้ามาทางตะวันตกมาทางเหนือเนี่ยถ้ามีอะไรลุกล้ำมาทางอากาศทางสองทิศเนี้ย จะเป็นF16 ขึ้นมาจากศูนย์บินที่ตาคลีนครสวรรค์
อ๋อ
นะแต่ถ้า เข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาทางใต้นะฮะทางเนี้ย จะเป็น F16 ขึ้นมาจากทางนครราชสีมา
อ๋อ
นะฮะ อันนี้คุณอุบลรัตน์บอก
ถ้าทางเหนือจากนครสวรรค์
ใช
ถ้าทางใต้จากโคราช
่ ใช่ เพราะคุณหมิวอุบลรัตน์เนี่ยแฟนเขาเป็นนักบิน
อ๋อ
ขับ F16 นะฮะเตรียมพร้อมเลยฮะ
เมื่อวานนี้ใช่แฟนเขาป่ะที่ขึ้นบิน
อันนี้ขึ้นมาจากตาคลีแฟนเขาอยู่โคราช
อ๋อ
อันนี้มาทางพบพระ ก็ต้องเป็นทางตาคลีนะฮะ อ๋อถ้าเป็นทางใต้มีอีกที่หนึ่งที่สุราษฎร์โทษนะไม่ใช่ทางโคราช คือจะมีอยู่3 0นะ ที่ตาคลีนครสวรรค์ที่นครราชสีมาแล้วก็ที่สุราษฎร์ธานี
อ๋อสุราษฎร์ได้เป็นทางใต้
ใช่ ทางใต้ถ้ามีอะไรลุกล้ำเข้ามาทางใต้เนี่ยที่สุราษฎร์จะขึ้นบินเลยนะฮะ
ถ้าทางแถบอีสานก็น่าจะเป็นที่
ที่นครราชสีมา
นครราชสีมา
ใช่ฮะถ้าทางเหนือกับตะวันตกเนี่ยจะเป็นทางนี้ จะเป็นทางตาคลีนครสวรรค์
อ๋อ
ไม่ถึง5 นาทีเนี่ยก็โอ้โห นี่นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้เวลา 5:30 น.นะครับสภ.เมืองชลบุรี นะครับได้แถลงข่าวจับกุมผู้กระทำความผิด ทางเทคโนโลยีนะครับ ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด 11 คน พร้อมของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีเครื่อง CPU นี่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจตรีสุรจิต ชิงนวันนะครับ ได้แถลงว่าได้จับกุมผู้กระทำความผิด อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือการพนันออนไลน์ ตำรวจชุดสืบสวนนะครับตรวจสอบพบว่า มีนายยุทธิชัย นิ่มสนออายุ 35 ได้เปิดพนันออนไลน์ เปิดให้มีการเดิมพันพนันออนไลน์ฟุตบอลหวยคาบาล่านะฮะการพนันต่างๆ ทางเว็บไซต์หลายเว็บไซต์ฮะ ชื่อเว็บไซต์เขานะฮะ ทั้งหมดตรวจสอบได้3เว็บไซต์จากนายคนนี้
ครับ
แล้วก็มีการโฆษณาเว็บพนันออนไลน์และข้อความผ่าน สื่อสังคมออนไลน์นะครับเพื่อให้คนเข้ามาเล่นการพนันมีเงินหมุนเวียนเนี่ยมากกว่า100 ล้านบาท ชุดจับกลุ่มก็เข้าบุกตรวจค้นตามหมายค้นนะครับ ไปที่บ้านเลขที่ 1/6 หมู่ 5 ตำบลนาป่าอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ลักลอบเปิดพนัน ก็เจอเจ้าของเว็บไซต์นะครับแล้วก็จับกลุ่ม ก็ยอมรับ ว่าเป็นเจ้าของเว็บไซต์การพนันนี้จริง ก็จับกลุ่มไปทั้งแก๊งฮะ11 คนเป็นชาย 6 หญิง 5 พวกนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ที่เปิดพนันออนไลน์นะครับมีทุกอย่าง ตั้งแต่บอลหวยเล่นไพ่เล่นอะไรมีหมดนะฮะ และพวกนี้ฮะทำให้คนนั้นติดพนันออนไลน์แล้วก็เสีย ชีวิตวิบัติ ต้องไป อะไรไปชิงร้านทองไปชิงเงินจากธนาคารก็มาจากตรงนี้ทั้งสิ้นนะ คนติดหนี้พนันออนไลน์ในบ้านเราเนี่ยโอ้โหมันเยอะมาก เห็นไหมฮะ เจ้าเดียวเนี่ย มีรายได้เนี่ยมากกว่า100 ล้านท่านผู้ชมคิดดูสิฮะ แล้วคนพวกนี้มันจะเลิกแหละ โอ้โห
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทาง คุณทิพานันท์สิริชนะ โฆษกของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา คุณทิพานันท์เนี่ยก็ออกมาเตือนนะฮะว่าขอให้ผู้ที่ถูกสลากดิจิตอลงวดวันที่16 มิถุนายนนะครับงวดที่ผ่านมาซึ่งมีทั้งสิ้น 73,330 รางวัล ปรากฏว่ายังไม่มาขึ้นรางวัล 1,913 รางวัล 1,913 รางวัลนี้เป็นเงินที่ถูกเนี่ยประมาณ 7 ล้านกว่าบาทนะครับ 7,212,000 บาท นี่นะฮะก็ขอให้ผู้ที่ถูกสลากงวดวันที่16ให้ตรวจสอบทางแอปเป๋าตังให้แน่ชัดว่าถูกรางวัลหรือไม่นะครับถ้าถูกก็สามารถกดที่การแจ้งเตือนแล้วก็เลือกขึ้นเงินรางวัลด้วยตัวเองนะครับเลือกวันที่จะไปขึ้นเงินรางวัล แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องและกดยืนยันการขึ้นเงินรางวัลใส่พิน6หลัก ระบบก็จะแสดงว่าทำรายการสำเร็จหลังจากนั้นก็เดินทางไปรับเงินรางวัล ที่สำนักงานสลากตรงสนามบินน้ำนะครับ ก็จะได้ตามวันที่เราเลือกเอาไว้ นี่นะฮะแล้วก็มีเวลาขึ้นเงินภายใน2ปีนับจากงวดที่ สลากถูกรางวัลนะครับ ส่วนคนที่ถูกรางวัลที่จะขอรับรางวัลผ่านทางแอปเป๋าตังธนาคารกรุงไทย ก็จะได้โอนเข้าบัญชีที่ผูกกับแอปเป๋าตัง นี่นะฮะหากเงินไม่เข้าก็ขอให้รีบติดต่อกับทางธนาคารนะครับ นี่นะฮะ งวดของวันที่16นะครับยังมีคนไม่ไปขึ้นเงินอีก1,000 กว่าคนเกือบ 2,000
เท่าไหร่
1,913 คน
เป็นเงินเท่าไหร่7 ล้านเนี่ย
7 ล้านกว่าบาท7 ล้านกว่าบาทนะ
เขาคงไม่รู้มั้ง
หรืออาจจะยังไม่มีเวลาเพราะว่ามันมีเวลา2
ผมว่าเขาคงไม่รู้มั้ง
ปี หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
ใช่ปกติคนถูกรางวัลเนี่ย ยังก็ต้องรีบเอาเงินมาอยู่กับเราอ่ะใช่ไหมฮะ โดยธรรมชาติของคนถูกรางวัลเนี่ย
คือถ้าอย่างนี้เนี่ยนะอาจจะเป็นพวก ไม่ใช่3ตัวหน้าไม่ใช่2ตัวหลัง
ใช่ถูกลอตเตอรี่เลยถูก6ตัวเลยอ่ะ
6ตัวแต่เป็นรางวัลอื่นๆเนี่ยนะ
ใช่รางวัลที่5รางวัลที่4อย่างเงี้ย
ใช่
เราไม่รู้ไงพอพลาดหวังจากเลขท้ายปุ๊บก็ หมดหวังเลยผิดหวังสิ้นหวัง
ไม่ตัวต่อ
ไม่ตัวต่อเลยนะฮะ แล้วมันอยู่ในเครื่องนี่ไง
<laughs> ใช่
ใช่ไหม เราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
ครับ